สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาน้องทูนหัวมาอาบน้ำนะคะ อากาศร้อนนะคะ
เที่ยง
อาบน้ำช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะคะ เย็นสบายเลยทูนหัว ดูทำยายน้องกินน้ำ กินแล้ว <laughs> เย็นชื่นใจ
ร้อน ร้อนบ่ บนจุ เย้
<laughs>
เย้ บนจุ บน
เอา บนแล้วกิน ตักน้ำเลย อาบต่อ เออ เย็นสบายน้องทูนหัว
ชื่นใจ
ชื่นใจพ่อหนุ่ม
ลูกขี้ด้วยเที่ยวด้วย
ทูนหัวจะสี น่าเป็นหูที่ ดูหนูวะ ร้อนนะคะ อากาศร้อนช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
ได้ไหม ครับผม
ร้อนแน่
นี่มาถ่ายข้างหน้า ตาเลย
<laughs> น่ารักจังเลย
นี่มา
เอ๊ะ
นี่
มีตามะ